สวัสดีครับนี่ผมtatkungวันนี้จะมา reaction เช่นเคยนะซึ่งจะมา reaction มหาศึกล้างพิภพนะผมใน EP ที่เท่าไหร่วะไม่ได้ลืม97ตอนที่97เองนะครับผมซึ่งความเดิมจากตอนที่แล้วนะก็จะเป็นการที่อาหลัวเฟิงนั้นจะไปซื้อทรัพยากรอะไรมา หลายๆอย่างมาให้โลกเราเนาะเพราะว่าจะให้แบบมีกองกำลังในการปกป้องโลกในอนาคตใช่ปะเพราะยิ่งมีประชากรเยอะมันก็ยิ่งดีเนาะ จะคัดหาคนเก่งๆได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ยในการปกป้องโลกเนาะ ก็นั่นแหละแล้วก็เหมือนไอ้พวกที่แม่งไอ้เวรตะไลที่คิดจะตัวร้ายนะพวกตัวร้ายที่ว่าคิดจะมายึดโลกเราเหมือนมันจะบุกมาใกล้ถึงโลกเราแล้วด้วยแล้วก็หลัวเฟิงก็แบบ มาแบบตามมันมาติดๆเหมือนกันเนาะ ก็นั่นแหละซึ่งคลิปนี้เป็นยังไงติดตามรับชมกันเนาะจะเริ่มคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยเนาะโอเคเราไปเริ่มคลิปตัวนี้กันครับผม ตอนที่97โอเคมา ตอนนี้ผมว่าสู้กันแน่เลย
执行3号方案。
หมายเลข3
地球土著的最强者罗峰、红、雷神，只有行星级。
โอ้มึงได้ข้อมูลนี้เหรอเนี่ย
只要将他们擒拿，整个地球的土著将没有任何反抗的勇气。阿图卡，给我这3个人的位置。
根据实时信号追踪，红和雷神正在飞往罗峰的住处，地球韩夏国江南基地市。
โอ้โหมึงรู้ยันชื่อประเทศกูรู้ยันชื่อฐาน
真好，一网打尽。目标：江南基地市，全速前进。
โอ้ ไอ้เหี้ยเป็นผมแม่งผมจะไม่อยู่จังหนานอะ <laughs> ถ้าอยู่ในเรื่องนี้นะ แม่งมีเรื่องกับทุกตอนเลย ฮะบุกเข้ามาในโลกก็เหรอ อันนี้คือบาเรียที่ปกป้องสัตว์ประหลาดที่มันบินปะเฮ้ย แทรกซึมไปด้วย อุ้ยเขาไม่มีใครรู้ตัวกันเลยใช่ปะนะ โอ้สมที่เทคโนโลยีเขาเจ๋งกว่าเฮ้ย เหมือนเขาจะรู้แล้วว่ามันมา
已到达罗峰住处。
โอ้โหมึงสแกน บ้านกูทุกมุมเลยป่ะเนี่ย โอ้ทำไมภาพมุมนี่แม่งมันดูยิ่งใหญ่และน่ากลัวจังวะ โอ้โห พวกมึงก็เปิดตัวซะเท่เลยแต่ละคน
怎么只有红和雷神？罢了，先拿下他们，再搜查罗峰的家。
โอ้โห ยากอะเนาะเราสู้ไม่ได้ผมว่า พี่หงกับพี่เทพสายฟ้านะสู้ไม่ได้แน่
他们中最强的是恒星级6阶。
ๆเราดึก
可怜的
ดาวดึกระดับ6เหรอ เนี่ยแต่มึงสูงเอาเรื่องอะนะ
还有2个低阶恒星级。
地球人，从现在起，你们就是我来自宇宙中的强者，布罗诺莱神的奴隶。
มึงนี่แม่ง มันน่าตบจริงๆนะแม่งน่าหมั่นไส้จัดอะ
船长，屋内没有找到罗峰，他的家人们也不在。
ฮะคนในครอบครัวก็ไม่อยู่เหรอ
在哪里？
我一直都在这里，等着你们。
อยู่ไหนเพื่อน อ๋อล่องหน
黑龙飞船。
เป็นไงยันเก่าสุดเท่สุดคลาสสิกตัวเก่า มึงเละบอกคำเดียวว่ามึงเละแน่ๆ เดี๋ยวมึงเจอกองทัพ
区区一个行星级，
กูอีก 1,000 คน
还敢现身？给我拿下他！
ทำได้ก็ดู
动手！啊！
มา
哦！
มาหู สวย อันนี้คือระดับดาวฤกษ์ใช่ป่ะ เละ <laughs> รับมือสบายเนาะ คือหลวงเฟิงดักรอแล้วก็เอาพวกนี้มาแบบรอลุมกระทืบใช่ป่ะ
怎么回事？一下子冒出这么多恒星级武者！
อ๋อคือพี่เทพสายฟ้ากับจานหงแกมาเป็นเหยื่อล่อใช่ป่ะในรอบเนี้ยเข้าใจละ มาดิ ยอมแพ้ได้ยังมึงอ่ะ
星级7阶精神剑士。
老大，
布罗为你准备的欢迎仪式可还满意？
อืม
后面
จะ
还有更多的惊喜。
อะไรอีกวะโอ้ อย่าบอกนะว่าแม่งอีก1,000 คน นึกภาพดิไม่มีอะไรแย่กว่าแม่งโดนดาวเคราะห์1,000 คนรุมกระทืบแล้วผมว่าถ้าหลวงพงทำงั้นอ่ะ เหี้ยมันเอาจริงว่ะลูเฟิงอะ ว่าตายตายแล้วมึงอะยอมแพ้เถอะ
老大，混蛋！居然埋伏了上千名恒星行星级奴隶，他不属于地球，难怪扫描不到。
怎么有这么多恒星级强者？阿图卡，快跑！
เพราะว่ามันสแกนจากเผ่าอื่นใช่ปะ
只要逃出对方势力范围，联系到加速那边就能。
อืม ปะถาเหรอ โอ้สวยจัดมุมนี้ ไม่รอดจนปะถากระทืบอีกตัวนี้
嗯，问过我恶魔巴巴塔吗？嚯！
居然还有一个顶级的超级智慧生命！
嗯，我还以为是多高级的飞船智能呢，比我差了好几个档次。
โอ้ด้วยกว่าหลายขุมด้วย
我还没用力就完全控制住了。
我投降！
ยอมมึงอะยอมเถอะ
我投降！我投降！
ไม่ยอมมึงตายอะ ยอมยอมเถอะมึงอะ ถ้าสู้นี่แบบตายชัวร์ๆมึงเฮ้ยอะไรอะไร อะไร หุ้ยระเบิดเหรอ
想逃！
ไม่มีทาง
老大，老大，不必动手，我自有应对。
โอเค ถ้าเอาลูกน้องเราช่วยนี่คือแบบสบายเลยใช่ป่ะ
加密邮件，诺兰山家族发来的，破解。
อะไร อุ้ยดาวโอ้โหดาวเทียมพัง แล้วอยากรู้ว่าไอ้ตระกูลมันส่งอะไรมาให้ มาอุ้ย คือหลวงพงก็มั่นใจตัวเองจัดนะว่าจะสามารถจัดการมันได้ใช่ป่ะด้วยตัวคนเดียวอะ
<laughs> 太嫩了，实在太嫩了。
อ่อนหัดยังไงมึงอธิบายมาดิ
那些奴隶是你买来的吧？他们被植入了生物芯片，必须服从你这个主人。我只要将你控制，那些恒星级的奴隶根本不会对我出手。
นี่คือแผนของมึงใช่ป่ะ
地球还是我不如诺兰山的。
可惜打错主意了。
这里是月球背面，地球现有科技监测不到这里。
失去罗峰少将的信号。
那很好，
บอกว่าหลวงฟง จะใช้ร่างเต่าสู้หรออันนี้อยากเห็น
我死了，地球上没有人会知道。
ใช่ไหมเป็นเต่าใช่ไหม
还敢装神弄鬼！
คือถ้าเป็นเต่าหลวงฟงจะได้ทดสอบพลังตัวเองด้วยใช่ป่ะผมว่า อุ้ยใช่แน่ๆมาดิ มาดิ
金角巨兽！
มา แปลงร่างเป็นเต่าจริงด้วย มึงเละของจริงอ่ะกูบอกเลยทรมานยิ่งกว่าไอ้ ดาวเลือกพวกนั้นกระทืบอีกอะผมบอกเลยถ้าเจอไอ้ตัวเนี้ย
夺舍金角巨兽之后，我一直没有用这具身体战斗的机会。
ผมว่าเราทดสอบพลังแน่เลย
这里没人能监测到。我终于可以尽情释放所有战意了。
มาดิ จะลองกันไหมล่ะ
是故意把我引到月球背面。
มา น่ะพลังโอ้ความเร็วกับพลังอะต่างกันอะ คือเรานึกภาพเลยตอนที่เราเจอไอ้เต่ามันทำอย่างนี้ครั้งแรกเราแบบยังขนลุกกันแล้วไอ้นี่จะเหลืออะไรอะถึงระดับมันจะสูงก็เถอะ ดีดขึ้นไปด้วยอ่ะโอ้ ตายตาย ตาย 100% มึงอ่ะ โอ้โห เละ ตาย เนี่ยสมเราเป็นสัตว์ระดับสูงอ่ะ
犯我地球者，诛！
ตรงเละอย่างมึงอ่ะ
别大意，你的实力在诺拉神家族面前不值一提，
เรื่องของตระกูลมึง
他们一定会。
เงียบๆมึง แล้วนี่ก็เป็นภาพดาวเทียมที่เขาจะเห็นว่าหลบเฟิงกระทืบไปได้สำเร็จใช่ปะ แล้วเราอยากรู้ว่าข้อความที่ปาปาถาอ่านคืออะไรอ่ะ ใครจับ
周老，
第一元老，能量监测器显示，江南基地时突然多出了上千行星级强者，你知道是怎么回事吗？
没事，已经没事了。好，具体情况到战神宫再谈。回来了。
เละไอเวนน่ะ
老大。
เอามันไปขายได้ป่ะชิ้นส่วนมันอะ
王英，在。精神催眠这些人，仔细询问一遍。
是。小三子，你赢了那个恒星级的船长。
嗯，用了一些陨墨星精神念师一脉的特殊密码。
哼，巴巴塔这小家伙
อ้างได้ดี
果然对我们藏了一手。
陆风，不好了！
怎么了？
嗯。
อะไรอะไรจ๊ะ
部落已经将太阳系和地球坐标发给其家族，诺兰山家族的舰队即将奔赴地球，预计3个月后就会到达。
โอ้โห 3 เดือน
诺兰山家族舰队。
ไม่ว่าเราจะฆ่ามันหรือไม่ฆ่ามันก็มีค่าเท่ากันเนาะ อะไรที่เนี่ยเกาะเทพสมุทรเหรอ อ๋อ อ๋อ <laughs> เออลูกเนาะ อันนี้ดาวอะไรวะอะไรไปลันลันไปปะ ก็ไม่ได้รวยมากครับก็แค่ซื้อดาวหนึ่งดาวไว้เป็นของตัวเองเฉย
这是
这是我们的新家。
ๆบ้านใหม่เลยเหรอ อ๋อตรงนี้ปลอดภัยกว่าเนาะ
啊，有心事。
แน่นอน
待会儿我会跟大哥二哥商量，别担心，我们会找到解决办法的。部落的到来只是暴风雨的前奏，地球已经完全暴露，更大的凶险即将来临。
来，过来。
<laughs> โอเค ตอนนี้ก็ ว่าละ มันต้องมีการปะทะกันแต่ไม่นึกว่าจะจบภายในตอนเดียวเลยเนาะ คือหลัวเฟิงแม่งจัดหนักจัดเต็มจริงว่ะ <laughs> ไม่มีการยื้อใดทั้งสิ้นอ่ะ โอเคซึ่งคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เนาะ ซึ่งไอ้ตรงท้ายคลิปอะมันเป็นปราสาทที่หลัวเฟิงนั้นซื้อไว้ใช่ป่ะแล้วก็ซื้อโกดังเก็บไว้ได้เป็นที่เดียวกันเนาะ โอเคแล้วก็ตอนนี้เราจัดการ ไอ้หัวหน้าเวนตะไลดาวทุกระดับ7ใช่ป่ะ มันเก่งอ่ะ <laughs> ก็เก่งนะจริงๆมันเก่งนะแค่มันแพ้ทางหลัวเฟิงเขาเฉยๆมันแพ้ทางร่างที่หลัวเฟิงใช้เนาะ ก็มันไม่คิดว่าหลัวเฟิงเขาจะเตรียมการมาเนี่ยนะคือ แรกๆที่มันตรวจจับว่าสิ่งมีชีวิตบนโลกอ่ะเอ้ยแม่งมีอะไรบ้างอะไรแข็งแกร่งสุดโอเคมันตรวจพบได้3คนก็คือหลัวเฟิงจานหงเทพสายฟ้าเนาะคือมันไม่ได้ระบุว่า สิ่งมีชีวิตทุกอย่างมันที่อยู่บนดาวอย่างนี้ป่ะถ้ามันระบุอย่างนั้นไปอาจจะเจอกับกองทัพของ หลัวเฟิงอยู่อะไรเงี้ยเนาะเป็นพันกว่าคนมันก็คงไม่กล้ามาเหยียบเข้ามาหรอก นั่นแหละโอ้โหแล้วพี่ดาวฤกษ์แต่ละคนนี่โคตรเก่งอะใช่ป่ะต่อให้แบบสู้กับไอ้อะเราส่งดาวฤกษ์ของเราที่เก่งสุดไปน่าจะกระทืบมันได้สบายๆด้วยซ้ำเนาะ นั่นแหละ แต่หลัวเฟิงก็อยากลองพลังตัวเองด้วยเนาะเลยตั้งใจไปสู้บนดาวอังคารด้านหลังที่แบบว่าบริเวณที่ดาวเทียมบนโลกไม่สามารถส่องถึงใช่ป่ะ เพื่อที่จะทดลองร่างจริงๆของตัวเองอะไรเงี้ยเนาะ คือเราต้องพูดว่าตอนนี้ร่างเต่านะคือร่างจริงๆของหลัวเฟิงไปแล้วนะ ร่างมนุษย์เนี่ยมันไม่ใช่ร่างจริงแล้วมันแบบมันเป็นกายเทียมมันแบบร่างที่สร้างขึ้นมาใหม่อะไรเงี้ยเนาะ นั่นแหละโอเคโอเคซึ่ง กระทืบแบบเละจัดยังไม่ทันได้ยิงบีมหรืออะไรนะใช้แค่พลังกายต่อยมันอย่างเดียวจนมันเละเนาะแต่ตอนนี้เราก็มีอีกข่าวร้ายเกิดขึ้นก็คือมันแจ้งข้อมูลอะไรไปแล้วซึ่งอีกประมาณ 3-4 เดือนใช่ป่ะเราจะต้องเจอคนในตระกูลมันแบบมาอีกอะ ซึ่งเราก็ต้องหาวิธีรับมือต่อตรงนี้เนาะ อันนี้ก็คือเรื่องอีกที่เป็นหน้าปวดหัวหนึ่งอย่าง โอเคโอเค นั่นแหละคือตอนนี้จานหงกับพี่เทพสายฟ้าแกคือเป็นถือว่าเป็นคนที่แบบ ถ้าอยู่ในจักรวาลก็คือเป็นกิกกี้ของจริงนะผมไม่ได้ดูถูกแกนะเว้ยแต่แบบถ้าเทียบกับสเกลจักรวาลนะแกก็คือแบบคนทั่วไปที่แม่งมันก็ไม่ได้เก่งหาอะไรมากเขาก็ไม่ได้กากใช่ไหมคือเป็นคนทั่วไปเลยอะ นั่นแหละแต่ถ้าพวกแกแบบบรรลุถึงดาวฤกษ์มันก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งอะเนาะ โอเคโอเคซึ่งคลิปนี้คงจะมีประมาณนี้นะผมว่าเนาะ ก็นั่นแหละหลักๆเราก็ได้เห็นร่างเต่านี่ของโลเฟิงผมซึ่งผมไม่คิดว่าจะได้เห็นด้วยซ้ำอ่ะแต่แม่งได้เห็นว่ะดีดีว่ะ ศักยภาพในการต่อสู้แบบ100%ใช่ป่ะจิตสังหารในการต่อสู้เนาะ พลังทำลายล้างเต็มที่ แต่ถ้าใช้ร่างมนุษย์สู้มันก็จะมีเทคนิคอะไรเยอะขึ้นอย่างเช่นการใช้พลังจิตใช่ป่ะ ไม่รู้ว่าร่างเต่ามันใช้พลังจิตได้ด้วยวะนะถ้าเกิดใช้ได้จะเป็นร่างที่แบบแม่งโคตรโกงเลย ก็นั่นแหละโอเคซึ่งคลิปนี้ก็คงจะมีประมาณนี้เนาะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปเนาะสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย